อยากโพสต์คลิปให้ปัง และมีลูกค้าสนใจ ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ สมมุติว่าตอนนี้คุณทำธุรกิจความงามอยู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นคุณขายวิตามินซีหรือคอลลาเจนก็ได้ วันนี้ถ้าเกิดว่าเราส่วนมากเนี่ยมักจะโพสต์วิตามินซีคอลลาเจนใช่ไหมครับ แต่ทำไมเราไม่เปลี่ยนใหม่ครับ โพสต์ในสิ่งที่ผู้หญิงเขาสนใจกัน ผู้หญิงเนี่ยที่เขาไปกินคอลลาเจนวิตามินซีเพราะอะไรครับ เขาอยากสวยขึ้น เขาอยากผิวดีขึ้น แล้วเขาอยากผิวดีขึ้นเพราะอะไรครับ เช่นเขาอยากที่เป็นที่ประทับใจของแฟน หรือแบบที่จะอยากแต่งตัวแล้วแบบโชว์ผิวสวยๆ อันนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยบางวันเนี่ยคุณสามารถแนะนำการแต่งตัวให้กับผู้หญิงได้ไหมครับ เพื่อให้เขาอวดผิวสวย แน่นอนครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเกี่ยวอะไรอ่ะเฮ้ยเราขายคอลลาเจนทำไมเราต้องพูดถึงเสื้อผ้าเพราะอะไรครับ คนที่ผิวสวยอ่ะเอาจริงนะ ผู้หญิงที่ผิวสวยอ่ะแม่งอยากโชว์ผิวทั้งนั้นแหละครับคุณ ผู้ชายที่เล่นกล้ามเขาก็อยากโชว์กล้ามจริงไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะแนะนำในบางคลิปว่าสำหรับคนที่ผิวสวยแล้วเนี่ยคุณใส่เสื้อแบบนี้แล้วคุณไปร้านกาแฟ จะทำให้คุณดูสะดุดตาและโดดเด่นมากๆ เพราะอะไรครับ ผู้หญิงเนี่ยอยากเป็นที่โดดเด่นทั้งนั้นแหละครับ ไม่ว่าจะกับแฟนกับผู้คนเวลาที่คุณสามารถ guideline เรื่องอื่น ที่ไม่ใช่แค่คอลลาเจนวิตามินซีเขาก็จะสนใจพยายามใช้คอนเทนต์แบบนี้นะครับที่ดึงดูดลูกค้าที่ไม่ใช่แค่วิตามินซีคอลลาเจนอย่างเดียวหรือแม้แต่ธุรกิจอื่นๆเนาะอันนี้แค่ลองยกตัวอย่างคอลลาเจนกับวิตามินซีอาจจะเป็นเรื่องอื่นที่ผู้หญิงเนี่ยสนใจไหมคนกินวิตามินซีคอลลาเจนอยากสวยเพราะอยากโดดเด่นเพราะอยากถูกเลือกเพราะอยากเป็นจุดสนใจเพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยไปเพิ่มการแต่งตัวได้ไหมหรือสถานที่ต่างๆ item เด็ดสมมตินะครับ item เด็ดสำหรับผู้หญิงที่มีผิวสวยเนี่ยต้องไปโชว์ตัวที่คาเฟ่นี้เลยคาเฟ่นี้นะโอ้โหแบบมีแสงแดดอ่อนแบบผ่านเข้ามาแล้วถ้าเราไปนั่งแล้วเราใส่ชุดเดรสแบบนี้แล้วยิ่งถ้าเรามีผิวสวยนะโอ้โหจะทำให้คุณเป็นที่โดดเด่นสะดุดตาแบบนี้นะครับผู้หญิงก็เกิดแบบหาแรงยั่วครับต้องไปคาเฟ่นี้ต้องแต่งตัวประมาณนี้ต้องมีผิวสวยอ้าวแล้วตอนนี้ผิวฉันโทรมทำยังไงกินคอลลาเจนสิจ๊ะนั่นแหละครับคุณก็จะสามารถที่จะปิดการขายคอลลาเจนหรือวิตามินซีในคลิปถัดไปได้และนี่ก็เป็นไอเดียการทำคลิปสำหรับแม่ค้าออนไลน์ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ลองพิมพ์นะครับว่าเป็นประโยชน์โอปป้าอิสานมาสโคต เอ็น แอล พี สวัสดีครับ